สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับ วันนี้อาจารย์อาจารย์บอกแล้ว เดี๋ยวอาจารย์มาเรียบเรียง เรื่องเล่าจาก เอฟ ซี ให้ฟังนะครับ วันนี้มี มีหลายมีหลายตอนนะครับ คือเป็นเรื่องเล่าของหัวนโมนะครับ หัวนโมนี่แหละวัดป่าพระยิ้มนี่แหละ พิธีใหญ่มากนะครับ พิธีใหญ่มาก และอาจารย์บอกแล้ว ถ้าอาจารย์ปลุกเสกเดี่ยวหรือ หรืออาราธนาเดี่ยวเนี่ยอาจารย์อาจารย์อาจารย์บอกเลยว่าอาจารย์อาจารย์ไม่ใช่คนเก่ง อาจารย์ไม่ใช่คนวิเศษ อาจารย์ไม่ใช่อะไรแบบนี้ แต่ถ้าปลุกเสกที่วัดนะครับ ปลุกเสกที่วัดนะครับ อาจารย์จะบอกเลยว่าโอ้โห คือแต่ละคนเนี่ยที่ไปในงานเนี่ย เห็นนู่นเห็นนี่ คือแต่อาจารย์ไม่อยากไม่อยากมาพูดเยอะ มันจะเป็นการอวดอ้างนะครับ แต่ ผ่านไปไม่กี่อาทิตย์ ผ่านไปประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับ มีเรื่องเล่าจาก เอฟ ซี มาแชร์ให้ฟังนะครับ หลายๆคนที่ที่ที่ ที่รอรอฟังก่อนตัดสินใจ ก่อนตัดสินใจ อาจารย์นำปัจจัยนะครับ ไปไปไปสร้างศาลากรรมฐาน ที่อำเภอพะเยานะครับ ที่อำเภอพะเยานะครับ แบ่งกำไรเนี่ยไปไปสร้างนะครับ ไปสร้าง ได้เยอะแล้วนะครับ ตอนแรกแบ่งปัจจัยไป ไปทำ ทุนการศึกษาสามเณรเนี่ย มันจบไปแล้วนะครับ คือได้แล้วนะครับ คือสี่แสน แล้วก็ อุปกรณ์การเรียนก็จบไปแล้วนะครับ ทีนี้เก็บตังค์ เก็บตังค์ สร้าง ศาลากรรมฐานอยู่บนยอดภูเขา นะครับ อยู่บนยอดภูเขานะครับ ใครอยากทำบุญจัดมานะครับ หัวนโมวัดป่าพระยิ้มเนี่ยนะครับ หัวนโมวัดป่าพระยิ้มเนี่ยทำจากหยกพม่า ไม่ใช่หยกจีน หยกพม่าเป็นเจไดนะครับ คือ ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ราคาค่อนข้างสูง คืออาจารย์จะบอกว่าเนื้อจะดีไม่ไม่เปราะและก็แตกง่าย อ่าเหมือนกับหยกจีนนะครับ ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน แล้วอาจารย์จะบอกเลยนะครับว่าประสบการณ์เนี่ยมาจากเรื่องจริง มาจากเรื่องจริงนะครับ ใคร ยังไม่ฟัง ใครเจอคลิปนี้อาจารย์บอกไว้เลยว่า เก็บได้เก็บนะ เก็บได้เก็บนะครับ อะไรที่ผ่านพิธีวัดป่าพระยิ้มเนี่ยเก็บได้เก็บนะครับ เพราะ ประสบการณ์จริง อาจารย์ออกขายอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์นะครับ พันสามร้อยเส้นเนี่ยเหลือประมาณสามร้อยเส้นน่ะ เกลี้ยงตับพันเส้นน่ะ ภายในหนึ่งอาทิตย์น่ะ อาจารย์บอกเลยนะครับ มีลูกเก็บให้ลูก มีหลานเก็บให้หลาน เพราะมันจะไม่ มันจะหายาก มันจะหายากอาจารย์บอกไว้เลยนะครับ คือต่อไปอาจารย์อยากสร้างเฉพาะ พิธีใหญ่ๆอ่ะพระป่ากฐินเนี่ยอาจารย์อยากสร้างแค่นี้อาจารย์อาจารย์ไม่อยากสวดเอง คือที่วัดนี่นะครับ ถ้าเป็นของที่สร้างโดยพุทธคุณปกป้องคุ้มครองที่อันตรายแคล้วคลาดกันผีกันของเนี่ย มันจะเป็นของที่สร้างจากในโบสถ์วัดป่าพระยิ้ม เพราะโบสถ์วัดป่าพระยิ้มเนี่ยเป็นโบสถ์มหาอุด เป็นโบสถ์มหาอุดนะครับ คือแคล้วคลาดนิรันตรายเนี่ยเป็นที่หนึ่งนะครับ ปกป้องคุ้มครองเป็นที่หนึ่ง มันจะเป็นวัด มันจะเป็นอ่าเหรียญพระยิ้มรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสาม นะครับ ส่วนถ้าเป็นเครื่องรางเนี่ยเน้นสายเมตตา ปกป้องคุ้มครอง และที่สำคัญเนี่ยอาจารย์ อาจารย์ไม่อยากเชื่อนะครับว่าเครื่องรางเนี่ย หัวนโมเนี่ยถอนของได้ แต่ มันมี เอฟ ซี ที่งบน้อย ที่ไม่ได้เช่า เบี้ยแก้ เพราะมันแพง ไม่ได้เช่าลูกสะท้อน เพราะมันแพง เช่าหัวนโมไป แล้วของออก มันค่อยๆออกนะครับ มันค่อยๆออก ค่อยๆออก เห็นผล เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องแรก เรื่องแรกเป็นเรื่องของ เอฟ ซี สองผัวเมีย น่ารักมากนะครับ อ่า ไม่มีลูกซื้อใส่กัน แต่ อ่า ผู้หญิงเนี่ยทำงานบริษัท warehouse นะครับ แล้วก็ <laughs> อยู่โซน ลาดกระบัง <laughs> หันซ้ายก็แขกหันขวาก็อิสลาม โอ้ย ปวดเมื่อย ตามข้อตามอะไร แต่ค่าใช้จ่ายสูง อยากได้ลูกสะท้อนแต่ไม่มี ไม่มี มาเช่าที่บ้านทั้งทั้งผัวเมีย ผัวเมียทำงานที่เดียวกันนะครับ ผัวเมียทำงานที่เดียวกันนะครับ เช่าหัวนโมไปคนละเส้นนะครับ อาจารย์ปลุกเสกซ้ำให้นะครับ เสาร์อาทิตย์นี้โอ้โหคนมาเอาหัวนโมบ้านอาจารย์เนี่ย คืออาจารย์บอกเลยนะ คือมาเอาได้มาเอาเลยนะ วันธรรมดาก็ได้แต่แจ้งอาจารย์นิดนึงนะครับ อุณหภูมิต่ำกว่าสามสิบเจ็ดมาเอาเลย อาจารย์บอกไว้เลยนะครับ ศักดิ์สิทธิ์มาก เพราะอะไรรู้ไหมครับ ผู้หญิง ผู้หญิง รู้เลยว่าโดนของแต่ไม่มีตังค์เขาบอกเลยนะครับ เขาไม่มีตังค์เพราะเขาผ่อนบ้าน เขาเก็บเงินซื้อที่ แล้วแฟนเขาเนี่ยเจ๊งจากคริสโตมา หมดเงินเป็นล้าน บริษัทไม่ไม่ไล่ออกก็บุญหัวแล้ว เพราะ ที่เขาขายชวนเพื่อนมาลงทุนเนี่ยในออฟฟิศแล้วเพื่อนมาทวงตังค์แต่ เอช อาร์ เป็นเพื่อนกันถ้าเป็นที่อื่นไล่ออกเลยนะครับ ไล่ออกเลยนะ แต่ที่เนี่ยยังใจดี เมีย ฝันว่า อึออกมา เป็นเลือด เป็นก้อนเลือดอึออกมานะครับเป็นก้อนเลือด ไอจามออกมาเป็นก้อนเลือดสองวันติดไม่กล้าเล่าให้ผัวฟัง ส่วนผัว ส่วนผัวนะครับ ผัวเนี่ย จากที่ปวดบ่า ปวดต้นคอ ปวดบ่า ปวดต้นคอ หาย สองวันนะครับ อาการปวดค่อยๆหาย ค่อยๆหาย ค่อยๆ จนวันที่สามมานั่งคุยกัน ทำไมหน้าที่ดำตั้งแต่คอเนี่ย ดำขึ้นไปเนี่ย ทำไมหน้าไม่ดำแล้ว เมียถามผัว ส่วนผัวถามเมีย เธอรู้สึกไหม ว่าคอมันโล่ง บ่ามันไม่หนักแล้ว เธอเป็นไหม เอ้า รู้สึกเหมือนกันเหรอ อยากเล่าให้อาจารย์ฟัง พิมพ์ไลน์ อาจารย์อ่านหน่อย ที่หนูฝันเนี่ย คือของออกใช่ไหมคะ ใช่ ของออก แล้วแฟนหนูคะ ใช่ ของออก รู้หมด ปราจีนเนี่ย รอยพุทธบาทคู่น้ำมนต์รู้หมด ดูคลิปรู้หมด ดูคลิปอาจารย์รู้หมด แต่ไม่มีเวลา ทำงาน เสาร์อาทิตย์ยังทำงาน เลิกงานมานี่อาจารย์ขอหน่อยนึง จะมาเช่าหัวนโม ขอเวลา อาจารย์เห็นเขาเฉพาะตอนวันอาทิตย์ตอนเย็นๆนะครับ ที่เหลือเนี่ยคือเขาไม่มีเวลามาเจอ โอ้ยอาจารย์ อาจารย์บอกเลยนะครับว่าเวลาคนหายจากคุณไสยจากของหรืออาการเจ็บป่วยเนี่ย แล้วมาเล่าให้อาจารย์ฟังเนี่ย โอ้ยอาจารย์มีความสุขมากๆ มีความสุขมากๆ มาแชร์กันนะครับ ใครหายปวดบ่าปวดไหล่แชร์กันนะครับ แชร์กันให้เพื่อนเห็นนะครับ ใต้คอมเมนต์กันนะ เออ ประสบการณ์ที่สองนะครับ ประสบการณ์ที่สองนะครับ ประสบการณ์ที่สอง เอฟ ซี นะครับ ไปสักมาข้างหลัง บอกเลยสักอีเป๋อ แต่ตอนนี้มีครอบครัวแล้ว สามียังไม่รู้เลยนะ สามียังไม่รู้เลย เช่า เช่าหัวนโม มาให้สามีมาให้ลูก วันแรก สามีได้กิน กินตัว เฮ้ย ทำไมมันเหม็นแบบ แบบน้ำ น้ำหอมผสมเองอะ ทำไมมัน ทำไมมันจะเรียกหอมมันฉุนอะ ทำไมมัน ทำไมตัวถึงเหม็นอย่างเงี้ย ทำไมเหม็น ข้างหน้าไม่ค่อยไม่กลิ่น แต่ตรงเนี้ยเหม็น เหม็น เหม็นสาบเลยนะครับ เหม็นสาบ ก็งงกัน วันแรกน่ะ สามีน่ะเหม็น คืนที่สองน่ะ คือแฟนน่ะไม่กล้าร่วมได้เลย ไม่รู้ว่าแฟนไปโดนอะไร ไม่รู้ว่าเมียเนี่ยไปโดนอะไร คืนที่สอง เมียเนี่ย ฝันว่า ฝันว่า ส่องตัวเองในกระจก แล้วข้างหลังเนี่ยเขาสักน้ำมันนะครับ เขาไม่ได้สักสี เป็นยันเนี่ยขึ้นมา เป็นยันขึ้นตรงเนี้ย เป็นอักขระเขมร แต่ที่บอกไปสักเนี่ย สักยัน สักยันเป็นยอดๆนะฮะ เก้าอัน ไม่ใช่สำนักดังนะ สำนักอื่น บอกจะเอายันนี้ แต่ในในความฝันเนี่ยเห็นอักขระเขมรกลับด้าน ไม่ใช่บาลีไม่ใช่สันสกฤตเพราะมันกลับด้าน พอดึงภาพออกไหมฮะ ลามมาถึงแขน แกไปเติมแกไปเติมตลอดแกไปเติมตรงนี้ตรงนี้ เป็นอักขระเขมรกลับด้าน แกปวดแกปวดตรงเนี้ยปวดปวดไปนวดทุกอาทิตย์นะครับปวด ไปหาหมอหมอบอกออฟฟิศซินโดรมทำงานหนักเกินไป แกเป็นอย่างเงี้ยอยู่สามวัน อาบน้ำเนี่ยนะครับอาบน้ำเขาแกฝันว่าแกอาบน้ำแกมือลูบแกเขาแกฝันว่าแกอาบน้ำแกมือลูบถูสบู่ไปเนี่ยติดออกมาเนี่ยเป็นเลือดเลยเป็นเลือดเลย แต่แกก็อาบอาบอาบน้ำเนี่ยจนเลือดนั้นจางหาย วันที่ห้า อยากเล่าให้อาจารย์ฟังมากเพราะตามข้อตามแขนเนี่ย ยกอะไรนิดหน่อยเนี่ยเคยเป็นไหมครับ ข้อแขนเมื่อย ต้นคอเมื่อยหัวไหล่เมื่อย ห้าวันหายกิฟ ห้าวันหายกิฟ โหอยากเล่าให้อาจารย์ฟังมาก สุดยอดนะครับสุดยอดใครมีประสบการณ์แชร์กันนะครับแชร์กันนะ เรื่องที่สาม เรื่องที่สาม เป็นเรื่องของ ลูกผัวจอมป่วน ดื้อมากลูก hyper มากผัวเจ้าอารมณ์ลูกกับผัวทะเลาะกัน ลูกนี่คือลูกสาวนะครับทะเลาะกับพ่อ ทะเลาะทะเลาะทะเลาะแหลกอะทะเลาะโหดมาก คนเป็นแม่เครียดมาก มาหาอาจารย์แกจำได้ว่าอาจารย์แกเคยมาดูดวงอาจารย์ อาจารย์เคยบอกไปว่า ผัวเนี่ย อารมณ์รุนแรงเส้นประสาทไม่ค่อยดีเลือดลมไม่ค่อยดี ส่วนลูกสาวเนี่ย hyper คลอดก่อนกำหนด สมาธิไม่ดี อายุสิบสาม สิบสี่เนี่ยนะครับประจำเดือนมาเนี่ยนอนสมเลย จัดไปให้ผัวกับลูกคนละเส้น ผ่านไปประมาณ เกือบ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 อาทิตย์นะฮะประมาณเจ็ดวันแปดวัน ลูก เริ่มนิ่งเอ๊ะมันแปลกผิดปกติ ผัว ไม่พูดมากเหมือนเดิม เอ๊ะเริ่มนิ่ง เอ๊ะเริ่มผิด ผิดปกติ เริ่มนิ่ง อารมณ์ไม่ขึ้นง่าย นั่งเฉยๆนิ่งๆเงียบๆเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไปนะ อารมณ์มันเปลี่ยนไป เลือดลมมันเปลี่ยนไปมันปรับมันปรับธาตุ อาจารย์บอกเลยนะครับ มีผลต่ออารมณ์เลยอ่ะ อันเนี้ยเรื่องเล่าจาก เอฟ ซี นะ เขาอยากให้อาจารย์มาแชร์คนอื่นฟัง เฮ้ยเปลี่ยนไปเลยค่ะอาจารย์ เปลี่ยนไปเลยค่ะใส่แปดเม็ดได้ไหมคะอาจารย์ ของอาจารย์ใส่แปดเม็ดนะครับอาจารย์เอามาร้อยเป็นเส้นๆเส้นๆเส้นๆแต่แต่อาจารย์ไม่แนะนำเพราะว่าอาจารย์เนี่ยเป็นคนนอนดึกอาจารย์นอนดึกอาจารย์ขายของออนไลน์ เขียนคอนเทนต์ทำคลิปนอนดึกเสาร์อาทิตย์กว่าจะได้นอนในดึกดื่นเลือดลมอาจารย์ไม่จะจะจะค่อนข้างไม่ค่อยดี อาจารย์ก็เลยใส่แปดเม็ดทำไมต้องใส่แปดเม็ดนะครับคุ้มครองปกป้องทั้งแปดวันเอ๊ะแปดวันคืออะไร มันมีวันพุธกลางวันพุธกลางคืนด้วยนะครับหัวนโมต้องแปดเม็ดสำหรับคนที่มีปัญหาเลือดลมอย่างอาจารย์เนี่ยคือท่านบอกอาจารย์ตอนแก่อาจารย์จะเป็นมะเร็งแต่ไม่ได้ตายเพราะมะเร็งนะ ตายเพราะเหนื่อยนี่แหละดูดวงให้คนเนี่ย ตอนตอนแก่ อาจารย์ไม่ซีเรียส อาจารย์อาจารย์สุดๆในชีวิตนะครับสุดๆในชีวิตนะครับ เรื่องถัดไป เป็นเรื่องของ เอฟ ซี หนุ่มโสดธนาคาร แกเป็นแกมีปัญหานะครับเส้น อ่าเส้นเลือดยุบตัวนะครับเส้นเลือดยุบตัวแล้วก็มีก้อนเนื้อที่เส้นเลือดยุบตัวเนี่ยเพราะมีก้อนเนื้ออยู่ตรงขมับ แกปวดตั้งแต่เบ้าตาลงมาเงี้ย ปวดเบ้าตาปวดปวดเข้าไปลึกๆเลยนะปวดข้างหลังไปนะ ปวดอยู่ข้างเดียว ตอนไหนรู้ไหมฮะ บ่ายโมงบ่ายสองปวด แกเป็นลูกค้าอาจารย์ที่ซื้อยาหม่องอาจารย์เนี่ยเยอะมากตอนนี้หมดนะ ยาหม่องเนี่ยเยอะมากป้าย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 ยาหม่องบ้านช่างทองอ่ะ แกแกตัดผมสั้นอ่ะคล้ายอาจารย์อ่ะแกตัดผมสั้นแกตัด skinhead เลยนะครับแต่ส่วนอาจารย์เนี่ยตัดโล้นเลย แกป้ายหัวเนี่ยป้ายขึ้นอย่างเงี้ยครับอาจารย์สอนวิธีนวดให้แกนวดทวนเข็ม นวดทวนเข็ม นวดตามเข็ม นวดทวนเข็ม นวดตามเข็มเส้นเลือดมันจะขยายเส้นเลือดมันพอง อาจารย์จำคนนี้ได้อะเพราะสมัยก่อนนะมาหาอาจารย์เนี่ยซื้อยาหม่องทีละสองแพ็คสองแพ็ค เพราะเขาใช้เขาใช้ประจำ คือรอดอาจารย์รอดรอดรอดมาจาก ยังทำงานได้เนี่ยเพราะยาหม่อง ใส่หัวนโมเข้าไป แกใส่สองข้างนะแกซื้อสองอันตอนแรกนึกว่านึกว่าซื้อให้แฟนไม่ใช่ซื้อใส่เองสองข้าง ข้างละเม็ด อาการปวดเนี่ยค่อยๆปวดน้อยปวดน้อยคือไม่ปวดถึงเบ้าตา มันจะปวดแค่ตรงนี้นะครับมันจะปวดแค่ตรงนี้นะครับแต่เบ้าตาไม่ปวดลงแล้ว ไม่ไม่ปวดลงแล้วนะครับปวดแค่ตรงนี้ป้ายยาหม่องนิดเดียว นิดเดียว เฮ้ย มันเจ๋งอะ ซื้อให้พี่สาวพี่สาวทำบัญชี ซื้อให้น้องสาวน้องสาวเป็นเซลล์ ยอด hardcore หาไม่เจอยอดมึงเอาไป <laughs> จะได้ไม่เครียดมึงเอาไป <laughs> มึงเอาไป ซื้อแจกพี่น้อง โอ้ทำงานโคตรโหดมากนะสมัยเนี้ย ยุคนี้นะครับคนหนึ่งคนทำงานแทนคนสามคนนะครับ มีหัวนโมดีๆสักอันนะครับ อาจารย์จะบอกว่าปรับเลือดลม จะไม่เป็นไมเกรนใครปวดไมเกรนเบ้า ครึ่งเบ้าตาเนี่ยอาจารย์จะบอกว่า สักสองสักสองเส้น นะครับหัวนโมสักสองเส้นนะครับโอเคนะครับวันนี้แค่นี้นะครับวันหลังมีประสบการณ์มาให้ฟังอีกอาจารย์จะมาเล่าให้ฟังนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ